เจอครับเจอทั้งคู่
พามาทำความรู้จักกันเจอกันที่บ้านเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
คือคนแรกอ่ะใกล้มากเลยนะครับ ใกล้แบบเหมือนดวงชะตาลิขิตเลยอ่ะขับไปไม่ถึง5 นาทีอ่ะพี่
โอ้โห
คือเราตัดสินจากตรงนั้นก่อนเลย
ค่ะ
<laughs> ว่าคนนี้ใช่ละ
เพราะว่าบ้านใกล้
ใช่
ฟ้าต้องส่งเธอมาให้อยู่ใกล้ฉัน
ถูกต้องสามารถซื้อกาแฟไปฝากเขาได้ทุกวัน
ตอนนั้นน้องนิวเคลียร์เขาว่าไงไหมเขามีแบบ
ก็พามาให้ดู อันนี้ก็ตลกก็คือน้องคนแรกเนี่ยสู้มาก หมายถึงว่านางอาจจะเป็นแบบเด็กนอกนะ
เขาก็คำว่าสู้คือพยายาม
ใช่สมมติว่าน้องนิวเคลียร์เล่นกับไทก้าเนี่ยครับผู้หญิงของผมก็จะ ไปนั่งข้างเลยเข้าไปเลยอยู่ในวงเนี้ยผมก็ ยืนแบบเก๊ๆกังๆเข้าไปทำไมวะ นึกออกไหมเข้าไปทำไมวะ แต่เขาก็ใสๆอะนะ
ค่ะ
ก็อยากจะช่วยพี่นิวดูไทก้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าไปก็น่ารักดีก็แสดงความแบบ
มันก็แล้วแต่มุมมอง
เอา
ค่ะ
เนาะ
ไหนไหนไหนก็จะสามัคคีกันแล้วก็สามัคคีกันเลยไง
ก็แล้วแต่มุมมองนะ
ใช่ใช่แต่นั่นคือครั้งแรกที่
อ๋อครั้งแรกเลยเหรอ อ๋อโอ้ครั้งแรกก็เก๋อยู่นะ
บุกเลย บุกเลยผมแบบสะดุ้งเลยแบบ
<laughs>
อย่างงี้ก็ได้อย่างงี้ก็ได้แต่ก็ดีนะ แต่ก็ดีนะเหมือนน้องเขาได้เจอเบรก
ค่ะ
ว่า ถ้ามีพามาเจอเลย ไม่ต้องไปแอบไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่พอคนที่สองมาผมก็เล่าให้ฟังก่อนละ
อืม
ไปเล่าให้น้องนิวฟังก่อนละ
ค่ะ
เฮ้ยพี่มีคุยกับคนนี้ว่านี่ถ่ายไอจีให้ดูปุ๊บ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 เนี่ยเดี๋ยววันนี้พามาดูนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องเขาก็โอเค
ใช่เขาก็โอเค
ค่ะมีไหมคะที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วย
ไม่มีเลยว่า
ค่ะ
ผู้ชายของเขากับผู้หญิงของผมคือเราให้สิทธิเลยว่าอยากจะคุยกับใครเพราะว่าผมรู้ว่ากว่าเราจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย วุฒิภาวะในการเลือกคนน่ะ มันสูงมากแล้วว่าตอนเนี้ย
อืม
แล้วพอนิวเคลียร์จะคุยกับใครเขาก็จะพามาเจอไหมคะ
พามาเจอครับคนที่พามาเนี่ยนิสัยดีนอบน้อม
อืม
ผมก็ชอบก็อยู่ด้วยกันได้
ถ้าในระยะยาวๆเช่นสมมติต่างคนต่างจะมีคนของตัวเองมันจะไม่เป็นความกระอักกระอ่วนใจเหรอคะถ้าอยู่ในบ้านเดียวกัน
ถ้าถามว่ากากกระอ่วนเนี่ยมัน ไม่นะสำหรับผมไม่ แต่ถามว่าจะสามารถไปมีแฟนใหม่ จริงๆได้จริงเหรอเรื่องการมีคู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากที่เราจะเจอคู่ของเราอะเพราะฉะนั้นผมจะสันนิษฐานไว้ก่อนแหละว่ามัน ไม่มีมาง่ายๆหรอก
เหมือนก็เห็นเพชรจ้าให้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำว่าคิดว่าชีวิตนี้จะไม่มีใครใหม่แล้วคงไม่เจอใครใหม่อีกแล้ว
คุยกัน ใช่ผมคิดว่าคงไม่มีหรอกนึกออกไหมพี่
แปลว่าเราอาจจะมีคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแต่เราไม่คิดว่าจะมีครอบครัวใหม่อีกครั้ง
ผมอยากมีลูกอีกแต่ไม่รู้จะเป็นได้แค่ความคิดหรือเปล่าเราเชื่อว่ามันยากอ่ะไอชีวิตคู่เนี่ย
อืม
มันเราเจอมาแล้วอ่ะสังเวียนเนี่ยมันไม่หมูเลยนะไม่ใช่ใครจะทำก็ได้นะแบบ รักกันจนหัวงอกถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยคือถ้าทำได้เนี่ยคือคุณคือคนที่ประสบความสำเร็จในด้านความรักแต่ไอ้ที่มันหัวงอกแล้วมันตีกันน่ะมีอีกเยอะถูรูถูกังอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมน่าจะมีอ่ะมันควรจะต้อง happy ไปด้วยกัน